เทสเสียง
รอก่อน
คอมเมนต์
คอมเมนต์มายังไม่มีใครเข้ามาเลยไง รอก่อนรอฉันรอเธออยู่ มาแล้วหนึ่งท่านทวน ไฮสวัสดีค่ะทุกคน มาแล้วสวัสดีคุณรุ้งนภา ใครเข้ามาแล้วนะคะ บอกครูทีว่าเสียงชัดไหม ใครเข้ามาแล้วบอกทีนะพิมพ์บอกทีว่าเสียงชัดไหม วันนี้มีเรื่องอยากจะแชร์เพราะว่าเพิ่ง คุยอะไรกันกับเพื่อนโอ้โหรถทำไมขับเร็วงั้นน่ะ ขับเร็วมากเลยสองคันนี้เขาแข่งกันแน่เลยอ่ะอุ๊ยขอโทษ ครูอยู่บนโทเวย์ แล้วมันมีรถสองคันขับเร็วเร็วแบบเร็วมากๆแล้วเหมือนเขาบี้กันน่ะเนี่ยเขาเบียดกันอยู่เนี่ยตายแล้วเราต้องไม่ไปใกล้เขานะเนี่ย ขับเร็วมาก เดี๋ยวเธอบอกอามหน่อยดีบอกห่างๆเขาหน่อย
ห้ามขับช้า
รถเราขับช้าเราไม่ต้องห่วงชัดนะชัดนะทุกคนทำอะไรกันอยู่มีโอ้ hello teacher มาด้วย hello ค่ะ student สวัสดีค่ะวันนี้นะครูจะแชร์สั้นๆให้ทุกคนฟังนะเกี่ยวกับเรื่องของการที่เราจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ดี นะ
โทรศัพท์
ความสัมพันธ์ของคนเราเนี่ย เดี๋ยวเข้ามาแล้วอย่าลืมแชร์สินะกดแชร์ก่อนนะคะ แชร์เข้าไปนะคะ ให้กับคนอื่นที่เขาได้มีโอกาสอาจจะไม่ได้ฟังสดเขาจะได้เอาไปใช้ในชีวิตของเขาเกิด และอันนี้ใช้กับทุกความสัมพันธ์นะกับพ่อกับแม่กับลูกกับเพื่อนกับฝูงกับสามีภรรยาเจ้านายลูกน้อง ใช้ได้หมดเลย นะโอ้คุณวินดี้ขอบคุณสำหรับ star นะคะส่ง star มาให้ครูเงาะด้วยขอบคุณมากๆนะคะ โอเค อ่ะ ครูเงาะคนสวนไปไหนครับ ไปหาแม่ค่ะไปหาแม่นะคะ สามีไปไหนล่ะสามีไปนี่ค่ะอยู่นี่ค่ะ <laughs> อยู่นี่ค่ะไม่ได้ไปไหนค่ะ ไปด้วยกันเนี่ยแหละค่ะ <laughs> โอเคทุกคนคะ เวลาที่เราอยู่ในความสัมพันธ์น่ะคุณรู้ไหมว่าปัญหาหลักๆปัญหาที่สำคัญที่สุดเลยอ่ะของมนุษย์เลยอ่ะคืออะไร คุณว่าในความสัมพันธ์ปัญหาหลักๆคืออะไร ลองทายมาเล่นๆสินะ คุณยุสรีถามว่าความถูกต้องกับความถูกใจต่างกันยังไง อ่ะเราถูกใจแฟนเขาอะแต่เขามีแฟนแล้วอะเขามีคู่ครองแล้วเราก็ต้องเอาความถูกต้องสิใช่ไหมถูกใจนะมันกิเลสพาไปไงถูกไหมผัวเขาเมียใครกูจะเอาอะก็กูถูกใจนะมันก็ชีวิตก็ ลงเหวเท่านั้นนะคะไม่ใช่แค่เราลงเหวเขาก็ลงเหวใครๆก็ลงเหวไปด้วยนี่ก็เรียกถูกต้องกับถูกใจ คุณพิสิทธิ์เพิ่งเรียนมา Inside Out มาเมื่อวานนะเป็นไงมั่งแชร์ให้ฟังหน่อยสิคะ โอเค ชอบหัวใน Super Ten เอ้ยซูเปอร์ร้อยขอบคุณมาก อ่ะคุณนุ้ยหรือคุณหนุ่ยไม่แน่ใจบอกว่าปัญหาหลักคือเรื่องความไม่เข้าใจกัน ความไม่เข้าใจกันใช่ไหมคะ การไม่ฟังแล้วก็ไม่เข้าใจกันนะทุกคนจะเห็นจุดนี้เป็นจุดสำคัญแต่คุณรู้ไหมว่ามันมีจุดที่สำคัญกว่านั้น ที่เป็นทางแห่งความทุกข์ในการใช้ชีวิตของมนุษย์เลยนะคะ เพราะเวลาที่เราบอกว่าความไม่เข้าใจเนี่ยคนส่วนใหญ่อะ จะ ชี้ออก ธรรมชาติของมนุษย์คือชี้ออก อ่ะทุกคนลองยกมือขึ้นมาใครฟังครูเงาะดูนะลองยกมือถ้ามือว่างนะ ระหว่างเราชี้ออกนะสมมุติเราชี้ออกนี้กับชี้เข้า เราจะสังเกตว่าเราใช้กล้ามเนื้อเยอะกว่าถ้าเราจะชี้เข้าชี้ออกง่ายๆเลยกล้ามเนื้อฝั่งนี้มันใช้งานง่ายมากเลยแต่พอเราใช้ชี้เข้าเนี่ยโอ้โหหลังแขนนี่มันออกแรงเยอะกว่าลองสังเกตดิ ฉะนั้นเวลาที่มีปัญหาทุกคนชี้ออกหมด ชี้ออกหมดนะคะเธอไม่เข้าใจฉันเธอไม่ฟังฉันเห็นไหมคะโดยที่เราเองอ่ะไม่เคยเข้าใจตัวเอง เลยนะอย่างสมมุติว่าครูเงาะเนี่ยกับคุณโจอี้ เห็นไหมคะ คุณโจอี้สมมติเวลาครูเงาะจะโกรธคุณโจอี้เนี่ยครูเงาะก็จะหงุดหงิดเวลาที่เขาไม่ฟังสิ่งที่เราพูด เขาจะไม่ฟังสิ่งที่เราพูด แล้วเราก็จะรู้สึกหงุดหงิด แล้วเราก็โกรธเขาว่าเธอไม่ฟังฉันเลยเห็นไหมเธอไม่ฟังฉันเลย แต่เราไม่เคยถามตัวเองเลยว่า ทำไมการที่เขาไม่ฟังอ่ะเราต้องโกรธขนาดนั้นวะ มันเป็นอะไรวะเงาะมันเป็นอะไร คีย์ของโลกใบนี้ค่ะกฎข้อเดียวที่ถ้าพวกคุณรู้พวกคุณจะมีความสุขไม่ว่าจะในความสัมพันธ์ในการงานและรวมไปถึงการใช้ชีวิต ครูเงาะเรียกกฎข้อนี้ว่ากฎแห่งการยอมรับ กฎแห่งการยอมรับค่ะ law of acceptance คือเป็นสิ่งที่ครูเงาะเนี่ยตระหนักมาในอายุ40กว่าปีของครูเงาะเนี่ยครูเงาะพบว่าวันที่เราทุกข์เพราะเราดิดดิ้น เพราะเราไม่ยอมรับเราพยายามผลักไสเราพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างที่ต้านความเป็นจริง โดยเราจะให้คนอื่นมาแก้ไขความผิดเพี้ยนหรือธรรมชาติ เช่นอย่างสมมุติว่าครูเงาะโจอี้แบบครูคุยแล้วเขาไม่คุยด้วยเขาเล่นมือถืออยู่อะไรเงี้ยครูหงุดหงิดอ่ะแล้วครูก็บอกว่าเนี่ยเธอไม่ฟังฉันเลยทำให้ฉันหงุดหงิดจำไว้นะไม่มีใครทำให้เรารู้สึกอะไรได้นอกจากเราอ่ะ ไม่ใช่เป็นสัตว์ที่ well train คือไม่ได้ train ตัวเองให้เป็นคนที่ยอมรับความจริงกลับมาถามตัวเองสิเฮ้ยเราเศร้าเพราะอะไรเอ้ยเราโกรธเพราะอะไรวะ ทำไมการไม่ฟังมันถึงส่งผลกับเราวันนี้ครูเงาะอยากให้พวกเราถามตัวเองอย่างนี้เลยเวลาเราโกรธอะไรใครนะหงุดหงิดอะไรใครรู้สึกไม่ดีกับอะไรใคร หยุดก่อนหยุดการชี้นิ้วออกว่าเธอทำอย่างนั้นเธอต้องรับผิดชอบต่อความรู้สึกฉันครูว่าเป็นอะไรที่เห็นแก่ตัวมาก ฉัน ลูกต้องรับผิดชอบต่อความรู้สึกพ่อแม่แม่ต้องรับผิดชอบกับความสุขของหนู สามีเธอต้องมารับผิดชอบความสุขของฉันครูว่าเป็นอะไรที่เห็นแก่ตัวมากเลย เราต้องมีความสุขของเราเองสิเรามีเขามาเพื่อ support ซึ่งกันและกันเรา support เขาเขา support เรานะคะเราทำหน้าที่ของเราได้เขาทำหน้าที่ของเขาได้เขาทำหน้าที่ของเขาไม่ได้เป็นปัญหาเขาไม่ใช่ปัญหาเราเราทำหน้าที่ของเราได้ดีหรือเปล่าเราไม่เคยถามตัวเองคำเหล่านี้เลยเวลาที่เรามีปัญหาปุ๊บ หลังจากเนี้ยลองถามกลับมาอะไรที่ทำให้เราโกรธครูเงาะก็ค่อยๆย้อนถามตัวเองอะไรที่ทำให้ฉันโกรธวะ อ๋อเพราะฉันรู้สึกว่าฉันไม่สำคัญอะเวลาที่เขาไม่ฟังฉันมันรู้สึกว่า ฉันกำลังตีความอะเนี่ยฉันกำลังตีความเขาไม่ได้ไม่รู้สึกไม่สำคัญเขาก็แค่เพลินเล่นมือถือหรือเปล่าเราไม่รู้แต่เราตีความเองแล้วว่าเธอกำลังไม่ให้ความสำคัญฉันฉันเลยรู้สึกว่าไม่สำคัญถามลงไปอีกแล้วทำไมฉันต้องสำคัญอะไรขนาดนั้น ฉันต้องสำคัญอะไรขนาดนั้นวะเงาะ ชีวิตของแกเนี่ยวัดความสำคัญจากอะไร แสดงว่าแกนี่หูอัตตามานะถือตัวถือตนเนี่ยมันเยอะมากจริงๆนะ มันเลยจะต้องสำคัญเธอจะต้องฟังฉันสิ่งที่ฉันพูดมันสำคัญมากขนาดไหนวะที่เขาจะต้องมานั่งฟังเราตลอดเวลา เห็นไหมคะเนี่ยแล้วโลกมันจะเปลี่ยนเลยครูยกตัวอย่างเพื่อนครูอีกคนนึงเพื่อนครูอีกคนนึงเล่าให้ครูฟังบอกเนี่ย คือเรื่องของเรื่องเราคุยกันเรื่องของคนบางคน มันมีคนบางคนเนี่ย พอชีวิตแบบ ไม่มีความสุขอะแล้วเลือกที่จะโทษคนอื่นเป็นอันดับแรกคือครูมองว่าแทบจะทุกคน แทบจะนะครูไม่เหมาแล้วว่าทุกคนแต่ว่าแทบจะทุกคนโดยสัญชาตญาณอะเราจะชอบให้คนอื่นมารับผิดชอบต่อความรู้สึกของเราไหมคะสมมุติว่า ในก ขอคอไปเที่ยวด้วยกันเป็นเพื่อนกันกขอคอไปเที่ยวด้วยกันกเนี่ยเป็นคนที่จัดให้ทุกอย่างเลยเตรียมจองทำนู่นทำนี่ทำนั่นให้ขอและคอ แต่ปรากฏว่าพอกขอคอเนี่ยเขาไปเที่ยวด้วยกัน นะคะแล้ว กมีเหตุบางอย่างเกิดขึ้นสมมุติกป่วยไปติดโควิด กป่วยไปติดโควิดมา ก็เลยทำให้ทริปเนี่ยไปแบบเดิมไม่ได้คือไปแล้วนะถึงทริปแล้วนะ กลายเป็นว่าอะไร ขอคอ หงุดหงิดเนี่ยทริปมันไม่ได้เป็นไปตามที่เป็นเลยเพราะแกเนี่ยไปติดโควิดมานะโอ้โหอย่างงั้นอย่างนี้ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ลืมคิดถามตัวเองว่า นี่หงุดหงิดเพราะอะไรเนี่ยอ๋อหงุดหงิดเพราะทุกอย่างมันไม่เป็นแบบเดิม ทุกอย่างมันไม่เป็นแบบเดิมแล้วทำไมเราต้องหงุดหงิด อ๋อเพราะที่ผ่านมาเราไม่เคยรับผิดชอบชีวิตตัวเองเลยนี่หว่า อ๋อพอให้เขาจัดการให้พอเขาไม่จัดการให้เรารู้สึกว่าเราเคว้งคว้างพอเราเคว้งคว้างเราเลยหงุดหงิดพอเราหงุดหงิดเราก็เลยโทษใครสักคนหนึ่ง นั้นธรรมชาติของมนุษย์คือ need someone to be blamed ค่ะคือ ฉันต้องการใครสักคนที่จะถูกโทษอะถูกกล่าวโทษแกผิดอะแกผิดแกผิดเรื่องนี้แกผิดถูกไหมฮะแต่เราไม่เคยถามตัวเองเลยว่าอ้าวแล้วที่ผ่านมาทำไมเราจะต้องให้กอมาจัดการให้เราด้วยทำไมเราต้องพึ่งพิงกอด้วยทำไมกูไม่จัดการเองทำไมความสุขความทุกข์ของกูต้องขึ้นอยู่กับไอ้กอด้วยวะ เราไม่เคยถาม เราไม่เคยยอมรับ เราไม่เคยยอมรับว่าความผิดมันอยู่ที่เรา หรือส่วนที่เราต้องปรับปรุงอยู่ที่เราเราจะชี้ออกหมดใช่ไหมฮะเพื่อนครูเงาะพอเราคุยกันเรื่องนี้เขาก็เลยแชร์ของเขาให้ฟังบอกว่าใช่เลย แล้วมันคือกฎที่เขาเอามาใช้คือจริงๆคือมันเป็นกฎของพระพุทธศาสนาที่สอนให้กลับมาหาเหตุแก้ที่เหตุคนเราส่วนใหญ่มันไปแก้ข้างนอกหมดเลยคนนั้นต้องทำให้ฉันสุขคนนี้ต้องทำให้ฉันสุขแต่เราไม่เคยแก้ที่เหตุว่าไอ้ทุกข์เนี่ยมันทุกข์เพราะอะไรทำไมฉันถึงทุกข์ เพื่อนครูเงาะเนี่ยเขาก็เลยเล่าให้ฟังบอกว่าเขาเคยนะเจอผู้หญิงคนหนึ่งแล้วเขาก็รู้สึกเจอคนคนหนึ่งแล้วเขารู้สึกหมั่นไส้คนคนนี้มากๆเลยหงุดหงิดเวลาเห็นคนคนนี้แล้วจะแบบหงุดหงิด แต่ก่อนนะถ้าเป็นแต่ก่อนก็จะเป็น ไม่ชอบอีนี่เลยเจอทีไรนะหงุดหงิดทุกทีมันนะทำให้ฉันหงุดหงิดมันทำให้ฉันอารมณ์เสีย ไม่มีใครทำให้ใครอารมณ์เสียได้ วันที่เขาเปลี่ยนคือเขากลับมาถามตัวเองว่า ทำไมฉันถึงหงุดหงิดกับคนคนนี้วะมันเกิดอะไรขึ้นเหรอทำไมฉันถึงหงุดหงิดกับคนคนนี้ใช่ป่ะแล้วพอเขากลับมาถามตัวเองปุ๊บเขาก็มาถามลึกลงไปอีก จุดนี้แหละที่มนุษย์ส่วนใหญ่จะทำไม่ได้ คือจุดยอมรับ ความเลวร้ายของตัวเอง ครูเงาะไม่ได้บอกว่าเรายอมรับว่าเราเลวร้ายแล้วเราต้องมาเกลียดตัวเองไม่ใช่นะเราเป็นสัตว์แห่งการที่ต้องพัฒนาตัวเองถูกไหม เพื่อนครูเงาะคนนี้ก็หันมาถามตัวเองว่าอ๋อที่กูหงุดหงิดกับมันเนี่ยนะเว้ย เพราะว่า ลึกๆเราอิจฉาเขาว่ะ ลึกๆเราอิจฉาเขาแล้วทำไมเราอิจฉาเขาวะอ๋อเพราะเรายังทำชีวิตเราได้ไม่ดี ชีวิตมันดีเหลือเกินเนี่ยมันโอ้อวดชีวิตมันเหลือเกินอ๋อลึกๆเป็นเพราะเราอิจฉาวะ แล้วทำไมเราถึงอิจฉา ก็เพราะว่ามันมีบางอย่างที่เรายังไม่ได้ complete หรือทำสำเร็จในชีวิตของเราเองเราเลยรู้สึกทุกข์ในสิ่งที่มีใครบางคนอะมาพูดถึงเราหรือทำบางอย่างโอ้อวดกับเราจนทำให้เราเป็นทุกข์ฉะนั้นมันเป็นหน้าที่ของเรานะไม่เกี่ยวกับเขาเขาจะโอ้อวดก็เรื่องของเขาแต่มันเป็นหน้าที่ของเราที่ต้องรับผิดชอบชีวิตตัวเองดูแลชีวิตตัวเองเฮ้ยถ้าอิจฉาเหรอเฮ้ยตรงนี้ขาดงั้นก็ไปฝึกเพิ่มสิขาดตรงไหนแก้ตรงนั้นอ๋อเงินยังไม่มาเอ้าหาวิธีศึกษาการเพิ่มรายได้ให้ตัวเองสิเก็บตังค์ให้อยู่สิลงทุนให้เป็นสิรับผิดชอบชีวิตตัวเองเนี่ย คนเราแค่เนี้ยชีวิตมันก็แบบ มันก็ง่ายแล้วอะไม่ได้มานั่งโทษคนนู้นคนนี้ เวลาที่เราเสียใจหงุดหงิดอะลองเลยครูเงาะอยากให้ลองเลย ลองหยุดตั้งสติสักนิดแล้วถามตัวเองว่าโกรธอะไรวะ ทำไมสิ่งเนี้ยเขาทำแล้วเราถึงโกรธมันแปลว่าอะไรแปลว่าเรากลัวอะไรเหรอแปลว่าเราขาดอะไรเหรอแปลว่าเราต้องการอะไรเหรอที่ทำให้เราโกรธกับเรื่องแบบเนี้ย ซึ่งถ้าเกิดสมมุติว่าคุณทำแบบนี้ได้อะมันจะหยุดการทะเลาะเบาะแว้งแบบไร้สาระอะ มันจะหยุดการที่เธอต้องเป็นอย่างนี้เพราะให้ฉันมันจะหยุดการคาดหวังมั่วๆซั่วๆเรานะทุกคนนะชีวิตตัวเราเรายังมีนิสัยที่เราไม่ชอบเลยถูกปะ ถูกไหม เรามีนิสัยที่เราไม่ชอบในตัวเรา เราเปลี่ยนได้ยัง ถูกว่าตัวเราเองยังเปลี่ยนไม่ได้แล้วนะภาษาอะไรเราจะไปล่อนไล่สายแสให้คนอื่นเขามาเปลี่ยนนิสัยของเขาเพื่อให้เรามีความสุข ทำไมเธอต้องเปลี่ยนเพื่อให้ฉันมีความสุข ทำไมเราไม่เปลี่ยนเราเพื่อให้เรามีความสุข ถูกไหมฉะนั้นในทุกความสัมพันธ์นะคะเราจะไปบอกว่าอ๋อที่เราทะเลาะกันเพราะไม่ฟังกันไม่เข้าใจกันเราลองถามตัวเองสิ แล้วเราอะ เราเข้าใจตัวเองหรือยังว่า ทำไมเรื่องนี้จึงทุกข์กับเราเหลือเกิน ทำไมเรื่องนี้จึงเจ็บปวดกับเราเหลือเกินเราขาดอะไรในวัยเด็กเหรออย่างครูเงาะเนี่ยพอครูเงาะนั่งถามว่าเอ๊ะทำไมเวลาพูดอะไรไปแล้วแฟนไม่ฟังจะโกรธอ๋อเราย้อนกลับไปนึกถึงว่า อ๋อตอนเด็กๆเราเคยเป็นเด็กที่เคยคุยกับคุณพ่อ แล้วคุณพ่อเนี่ยเงียบไม่ตอบด้วยแล้วมันเลยทำให้เรารู้สึกถูกปฏิเสธเราเลยกลัวการเป็นคนที่พูดแล้วไม่มีใครฟังฉะนั้นไม่เกี่ยวกับเขามันเป็นปัญหาของเราเราก็ต้องดิวกับเราเองเราก็ต้องทำความเข้าใจในมุมมองว่าโอ๊ยพ่อเขาไม่ได้พูดเพราะอะไรทำความเข้าใจกับเด็กน้อยในตัวเราแล้วก็ทำความเข้าใจกับว่า มันมีสาเหตุอย่างอื่นอะไออย่างวันนี้คุณโจอี้ยังไม่รู้นี่เดี๋ยวขอเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟังนี่เหวอเหวอเหวอ เหวอนะ
ทำไมวะ <laughs> ทำไมนะ
วันนี้ตอนที่เรานั่งดู HBO Go กันอยู่ใช่ไหม
อ่า
แล้วก็ดู Harry Potter ใช่ไหมคะทีเนี้ย
อ่า
พอมันเปิดมาครูง้อก็อยากชวนให้โจอี้เขามาดูครูง้ออยากชวนให้โจอี้เขามาดูว่าแบบเฮ้ยเธอดูอันนี้กันมันเป็น reunion Harry Potter นี่ให้ดูหน้านะให้ดูหน้าเพราะเขาไม่รู้นะนี่ครูเพิ่งเล่าเหตุการณ์เพิ่งเกิดนะ
อ่าอ่า อ่า
เสร็จปุ๊บใช่ไหม ครูง้อ ก็บอกว่า
นี่เริ่มเจือนๆแล้ว ว่ามา
ไม่ฟังต่อไปฟังต่อไป นั้นเสร็จปุ๊บค่ะครูง้อก็ ให้เขาเปิดพอเขาเปิดมาเนี่ยมันเล่นไปแล้วนาทีที่10กว่าซึ่งคือครูเงาะดูค้างไว้ ครูเงาะก็บอกว่าย้อนกลับไปสิย้อนกลับไปคืออยากให้เขาอะได้ดูตั้งแต่ต้นเพราะตอนต้นมันดีมากไม่อยากให้เขาพลาดใช่ไหม แล้วเขาก็แล้วมันก็ไม่ย้อนสักทีหมายถึงว่าหนังภาพเราก็มองไปที่จอมันก็ไม่ย้อนสักทีแล้วก็บอกว่า ย้อนสิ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 อย่างเงี้ยดูตั้งแต่ต้น อะไรเงี้ยแล้วครูก็น่าจะพูดสักประมาณ 2-3 ครั้งได้มั้งประมาณเนี้ย แล้วเขาก็ตอบเสียงแข็งว่ากำลังกดอยู่ <laughs> อย่างเงี้ย เสียงเขาก็แข็งขึ้นมาเลยกำลังกดอยู่นะ ครู ตอนที่พอเขาพูดปุ๊บอารมณ์ก็ขึ้นเลย อารมณ์ครูก็ขึ้นเลยว่าเฮ้ยทำไมต้องเสียงแข็งวะ มาทำให้ฉันรู้สึกหงุดหงิดทำไมฉันเจตนาดีกับเธอนะฉันอยากให้เธอดูดีๆ
อ่า
ทั้งหมดอะใจมันขึ้นแบบจิตมันขึ้นเลยปึ้งพอมันขึ้นปุ๊บสติมันมากำกับเลย โกรธอะไรโกรธเพราะเสียงแข็ง แล้วเราไปจี้เขาตั้ง2 ครั้ง3 ครั้งเขาไม่มีสิทธิ์โกรธเลยเหรอ เขาไม่มีสิทธิ์เสียงแข็งเหรอ เรามีสิทธิ์จี้อ่ะเขาไม่มีสิทธิ์เสียงแข็งเหรอ
โทษนะไม่รู้ตัวด้วย
นี่ยังไม่รู้ตัวเลย
ไม่รู้ตัวจำไม่ได้เลย
จำไม่ได้เขาไม่รู้ตัว
จำไม่ได้ด้วยแต่รู้ว่าได้ยินว่าพูดว่าให้กดย้อนหลังแต่ไม่รู้ว่าเสียงแข็งกลับไป
เนี่ยพอ ใช่เสียงแข็งคืออารมณ์แบบว่ากดอยู่นี่ไง
อ่าโอเค
อะไรเงี้ย แล้วเราอ่ะก็กำลังจะบอกเลยบอกโอ้โห เกือบเลยนะคือใจแบบว่าทำไมต้องเสียงแข็งด้วยในใจคิดนะแต่เป็นคนไม่ค่อยพูดอยู่แล้วจะคิดและตรองอยู่ในใจแล้วอะไรก็ตรองกับในใจว่าโอ้เนาะอีโก้เหลือเกินนะเราเนี่ยเราเร่งเขามาแต่เขาไม่มีสิทธิ์ที่จะเคืองเราถ้าเกิดมีใครมาเร่งเราแบบนี้ 3-4 ครั้งเราก็คงบอกนี่ไงรอแป๊บนึงกดอยู่เราก็คงไม่ต่างจากเขาหรอก ถูกไหมคะฉะนั้นน่ะก่อนที่เราจะไปนั่ง control freak เป็นอีเจ น่ารำคาญอ่ะ ลองอ่ะหยุดแล้วถามกับตัวเองก่อนว่า มันโอเคไหมอ่ะถ้าแบบ เรามันเป็นอะไรนักหนา มันเป็นอะไรนักหนายอมรับกับความรู้สึกตัวเองคุณขุ่นมัวสมมุติว่าเป็นเคสกขค
อืม
คุณขุ่นมัวไปเที่ยวกับเพื่อนแล้วเพื่อนที่เป็นคนจัดทริปให้เกิดป่วยขึ้นมาแล้วทำให้ตัวเองไม่ได้เป็นแบบเดิม It's okay ที่คุณจะขุ่นมัวปกติเพราะมันเป็นเขาเรียกว่าทุกขสัจจะทุกขสัจจะคือ สิ่งเหล่านี้มนุษย์เกิดมาต้องประสบแน่นอนต้องได้ทุกสิ่งนี้แน่นอนนั่นก็คือหนึ่งในนั้นใน1
อืม
ใน 11ข้อคืออะไรคะ เมื่อไม่ได้ ในสิ่งที่ตัวเองต้องการก็เป็นทุกข์ก็ปกติ
อืม
ฉะนั้นการที่คุณรู้สึกทุกข์จึงไม่ใช่เรื่องที่คุณจะต้องผลักไสยอมรับความรู้สึกให้ได้
อืม
เช่นเฮ้ยหงุดหงิดว่ะอุตส่าห์แพลนไว้แล้วกะจะไปเที่ยวด้วยกันทำไมมันเป็นแบบนี้ว่าผิดแผนนะ
อืม
อย่าเพิ่งไป landing โทษใคร ก็รู้ว่าหงุดหงิดหงุดหงิดก็รู้ว่าหงุดหงิดก็ยอมรับตอนนี้รู้สึกหงุดหงิดพอหงุดหงิดถามหงุดหงิดอะไรแล้วค่อยๆย้อนกลับมาถามตัวเองอ๋อหงุดหงิดเพราะว่ามันไม่ได้เป็นไปตามแผน
อืม
แล้วทำยังไงเราถึงจะให้มันเป็นไปตามแผนค่อยตั้งคำถามที่ฉลาดกับตัวเองไม่ใช่นั่งหงุดหงิดหงุดหงิดหงุดหงิดแล้วก็โทษโทษโทษเพราะแกแหละแกไม่ดูแลตัวเองแกเลยทำให้ตัวเองเป็นโควิดเนี่ยเลยดูสิฉันเลยไม่ได้เที่ยวเดี๋ยวนะไอ้คนกอเนี่ย
อืม
เขาจัดทริปให้เขาบุญหัวแล้วไหม ถูกไหมคะเขาจัดทริปให้เนี่ยก็เกิดจากการที่เขารักเราไหม เป็นเพื่อนกันไหมถูกไหมคะแต่เรากลับไปคิดว่าสิ่งที่แกทำ ไม่เรียกน้ำใจนะเป็นหน้าที่ มึงมีหน้าที่ต้องทำให้กูมีความสุขเนี่ยคนไม่หัดรับผิดชอบชีวิตตัวเอง จะทุกข์ในทุกความสัมพันธ์
อืม
มีความสัมพันธ์อะไรก็จะไปกันไม่รอด
อืม
เมื่อมีเพื่อนก็ไม่มีเพื่อน deep มีแฟนก็ไม่มีแฟนที่ deep เพราะว่ามันมีแต่กูกูและกูและกูและกู
ดีฟนี่แบบแปลว่าลึกซึ้งนะลึกซึ้งนะ
ลึกซึ้งลึกซึ้ง นะคะลึกซึ้งนะคะโอเค
อืม
เห็นไหมคะฉะนั้นเนี่ยแหละวันนี้ ครูเลยอยากที่จะมาแชร์เรื่องนี้สั้นๆให้ฟังพอดีครูถึงบ้านแม่แล้ว
อืม
นะเดี๋ยวครูลงไปกินข้าวกับแม่ก่อนเลยอยากให้บอกทุกคนนะคะ วันนี้ถ้าพวกเรา รู้จักการรับผิดชอบชีวิตตัวเองโลกจะน่าอยู่กว่านี้อีกเยอะเลย
อืม
นะวันนี้แฟนมาทำร้ายเราทำให้เราเจ็บปวด ถามตัวเองสิทำไมเราถึงอยู่ ทำไมเรายังถึงทนกับเหตุการณ์นี้ทำไมเราเลือกสิ่งนี้มันเกิดจากความกลัวอะไรในตัวเราหรือเปล่า
อืม
เรากลัวออกไปจากความสัมพันธ์นี้แล้วเราหาที่ดีไม่ได้เพราะเราลึกๆขาดความนับถือตัวเองหรือเปล่า
อืม
จึงทำให้เราไม่กล้าตัดสินใจเลือกช้อยส์ที่ถูกแล้วก็เลยไปด่าเขาว่าเพราะแกทำให้ฉันทุกข์มีแกทำให้ฉันทุกข์ไม่เขาก็เป็นเช่นนั้น เป็ดคือเป็ดไก่คือไก่วันนี้คนที่ทุกข์คือคนที่อยากให้เป็ดเปลี่ยนเป็นไก่ ยืนด่าเป็ดอยู่นะมึงเมื่อไหร่จะเป็นไก่เมื่อไหร่มึงจะเป็นไก่
อืม
ไอ้คนที่ยืนด่าน่ะติ๊งต้องกว่าใครทั้งสิ้น นะคะแล้วก็หาความสุขไม่ได้แน่นอนฉะนั้นวันนี้ค่ะเรายอมรับเขาเป็นของเขาแบบนี้เหตุมันเกิดขึ้นแล้วนะและสิ่งนี้เอาไปใช้กับทุกอย่างในชีวิตได้แม้กระทั่งความพลัดพรากสูญเสียมันเกิดขึ้นแล้วมันคือกฎแห่งการยอมรับค่ะ
อืม
กฎข้อเดียวเท่านั้นที่จะทำให้มนุษย์มีชีวิตที่มีความสุข ไม่ต้องไปนั่งโทษคนนู้นคนนี้สิ่งใดเกิดขึ้นแล้วยอมรับยอมรับแล้วค่อยกลับมาถามตัวเองว่า ป้องกันยังไง แล้วอยากให้มันเป็นยังไงเหตุมันเกิดจากอะไรแก้ที่เหตุ
อืม
นะคะเอาละค่ะวันนี้แชร์ไปตอนนี้ขอให้ทุกคนเอาไปลองใช้กับทุกความสัมพันธ์นะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับ